วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปทำทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ทุเรียน Monthong แบบอร่อยๆนะคะ แต่ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กับกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาคลิปดีๆมาฝากทีหลัง
ข้าวเหนียวแล้วค่ะ เวลาว่างเราก็ไปทำน้ำกะทิกัน ทีนี้เราก็เตรียมทุเรียนเสร็จแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวนี้เราก็ <laughs> มันร้อนเอามาทำอยู่หลังบ้าน เราจะใส่เกลือจากน้ำกะทิประมาณห้ากิโลแล้วค่ะ เราก็ใส่เกลือประมาณห้าช้อน ห้าช้อนชาใช้ประมาณห้าช้อนชา เมื่อเราใส่สามก็ได้ค่ะ สามสามก็ได้ สามช้อนห้ากิโลเราก็ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล เสร็จแล้วเราลงไปด้วยอันทุเรียนค่ะ พอดีมือครั้งเดียวค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ทุเรียน แล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ รอให้มันเดือดนิดๆ เดี๋ยวนี้เรามาดูน้ำกะทิของเราว่ามันจะเริ่มเดือดแล้วค่ะ พอเริ่มเดือดซ้ำนี่แล้วเราก็ยกลงได้
แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำข้าวเหนียวต่อค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ